เนี่ยเป็นรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะ สี่สองศูนย์สี่ ก็เผลอหลับไปนะฮะตื่นมาพอดี ล้อลีกับขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ เผลอหลับไปนะฮะ เนี่ยเป็นรถเร็วเที่ยวแรกของวันนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะฮะตอนถ่ายขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ห้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด นะเมื่อวานก็ลงให้แล้วนะครับ โอเครู้สึกว่าตอนนี้ขบวนหนึ่งศูนย์มาแล้วนะครับ ตอนนี้ง่วงนอนมากเลยครับ คนเพิ่งตื่นไง คนเพิ่งตื่นไงต้องเข้าใจด้วย นู่นนะฮะแสงไฟอยู่ทางนู้นแหละวิบวิบ ก็ใครอยากดูขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แปด ห้าสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของเมื่อวานนี้ ผมลงไว้ให้แล้ว นะ พนักงานเขายังไม่นอนเลยผมตื่นมาตีสองกว่า การมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเจอไม่บ่อยนะฮะระหว่างเที่ยวแรกของวันกับเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับ หนึ่งสี่ไปแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นรถเร็วเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับ นะ หนึ่งศูนย์เจ็ดเสียเวลามาเยอะนะครับตอนนี้จะบอกนะครับว่า แปดสิบนาทีกว่าแล้วนะครับ ผม เห็นไหมฮะพนักงานเขายังไม่นอนกันเลย ผมไม่ใช่ว่าวันนี้ผมอดหลับอดนอนนะ อย่างที่ผมบอกเขาว่าถ้าจะถ่ายแบบ ทุกวันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับนะ จะถ่ายขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งทุกวันอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ พระจันทร์ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองแปดนาทีนะครับ ขบวน หนึ่งศูนย์ก็มาแล้ว นะครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับเที่ยวล่องที่ผ่านชุมแสงของทุกวันเหมือนกัน นะครับ ส่วนนี้ก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดเที่ยวแรกของวัน เพื่อนผมยังตามมาอยู่เลย ฮะ โอเค ก็ร้านเร่งเครื่องมานะฮะ ไม่รู้ว่าเสียเวลามาหรือเปล่า อาจจะตามเวลาก็ได้นะฮะสำหรับขบวนหนึ่งศูนย์ ก็หนึ่งศูนย์นะครับ ไปจ่อยทิ้งที่นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนชุมทางบางซื่อสามเสนและสถานีกรุงเทพนะครับ แต่พอหลังวันที่สิบเก้าไปนะฮะทุกขบวนเลย เวลานะครับจะปรับเปลี่ยนหมดอ่า ปรับเปลี่ยนยังไงอย่างสมมุติว่าขบวนหนึ่งศูนย์เนี่ย ต้นทางเดิมเนี่ยมาอยู่ที่สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง แต่จะปรับเปลี่ยนมาอยู่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็ขึ้นไปวิ่งบนสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละครับนะ ส่วนรถธรรมดาสายเหนือสายอีสานเนี่ยพอจากชุมทางบางซื่อมาปั๊บ จะขึ้น ตรง ก่อนถึงสถานีรถไฟชานเมืองสายแดงจตุจักรนะครับมันจะมีทางขึ้นอยู่ถ้าใครสังเกตนะครับนะ ส่วนสายใต้ไม่แน่ใจว่าจะ ใช้ทางเดิมหรือเปล่านะครับ ทางนั้นก็คือไอ้ทางที่วิ่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ นะครับ ส่วนข้างบนก็ให้เฉพาะรถเร็วรถด่วนรถพิเศษ นะ ถ้าเอาสายเหนือกับสายอีสานนะฮะ รถจะไม่จอด เอ่อบางเขนหลักสี่ ป้ายหยุดรถกมสิบเอ็ด นิคมรถไฟกมสิบเอ็ดนะฮะทุ่งสองห้องและเคหะกมสิบเก้า อ่า โอเค หนึ่งศูนย์มาแล้วนะครับนะ เราจะไปดูสิครับว่าหนึ่งศูนย์จะตามเวลาไหมตอนนี้เป็นเวลาตีสองสิบเอ็ดนาที นะครับเราต้องผ่านตอนตีสองสิบสองนาที นะครับ นี่แหละฮะบางวันก็ตื่นมาตอนหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วหลีกกันหนึ่งศูนย์พอดีก็เลยถือโอกาสถ่ายซะเลย นะฮะ โอเคเปิดวีมานะฮะ QSY แน่นอนหมายเลขอะไรครับ อ๋อเปิดปิดไฟด้วยเอ้ย เปิดปิดไฟด้วยฮะ ห้าสองสองศูนย์นะครับ
โปรดทราบจากสถานีรถโดยสารสถานที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวพุ่งที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่า
จากส่งผู้จากสถานีกรุงเทพไปสถานีเด่นชัย
ตอนนี้เสียเวลาเยอะแล้วนะฮะหนึ่งศูนย์เจ็ด
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจากจุดส่งผู้โดยสาร
เห็นไหม
สถานีบางมูลนากต่อไป
รีบออกนะฮะ
พิจิตรไปสถานีต่อไปตามลำดับ
อ่า การมาเจอกันระหว่างเที่ยวแรกกับเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์ อ่า ก็ไปจอดทิ้งที่บางมูลนากตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกหนองตมพิชัยท่าสักอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยเลย นะครับไปจอดอีกแค่ประมาณเก้าสถานีนะครับถ้าจำผิดขออภัย อากาศหนาวมากเลยฮะ อ่า ออกไปละ นะฮะ